สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะ วันนี้เราจะมา ผัด ข้าวต้มมัดเราจะห่อข้าวต้มมัดใส่บาตรในวันที่ สิบนะคะ แต่เราจะห่อไว้ อ่าวันนี้เลยนะคะเราจะผัดแล้วเราจะห่อจะนึ่งไว้วันที่ ก็ได้ตอนเช้านะคะ อุปกรณ์ ผัดของเรานะคะอีกทีนะ วิธีง่ายๆนะ อย่างน้อยมีข้าวเหนียว กะทิ น้ำตาลทราย เกลือเท่านี้นะคะ ที่มีอยู่สามอย่างนี้นะคะ ความจริงต้องมีใบเตยด้วยนะ แต่เรา ไม่เอานะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะ ทำ พิธีผัดง่ายๆนะคะ กะทิ อ่ะนี่นะคะ น้ำตาล เดี๋ยวไอ้กะทิ สองโล เกลือนะคะ น้ำตาลทรายนะคะคุณ กะทิเกลือน้ำตาลทรายนะ คนให้เข้ากันนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไป ทีนี้เราก็ผัดนะคะสิ ชิมหน่อย นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดู ขั้นตอนที่กำลังจะสุกนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะจี ควันก็จะได้แล้วนะคะ เราต้องคนตลอดเวลานะคะ นี่นะ สุกแล้วนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ ง่ายๆนะคะผัดข้าวต้ม มีเกลือน้ำตาลกะทิ มันเค็มหวาน แค่นี้เองนะคะแล้วก็ใส่กล้วยมันก็ แซ่บนะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ รอให้เย็นนะคะสิ เราก็จะใช้ถุง แบบนี้ค่ะแล้วก็จะห่อ ข้าวต้มมัด รอให้มันเย็นนะแล้วก็จะห่อ นี่นะ ขาวชั่ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับ ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะทำ ห่อดูวิธีห่อกันนะคะเป็นวิธีผัดก็ผัดไปแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะก็ ต้มป้าท้ายบ้านง่ายๆนะคะ เอฟ ซี มีน้ำตาลมีเกลือแล้วก็มีกะทิแค่นี้เองนะคะ กะทิก็เป็น ถ้าเราอยู่ในเมืองเราก็จะใช้กะทิอ่า กะทิสดนะคะเนาะนี่เขาเออมันมีแต่กะทิกล่องนะคะจี อ่านี่นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ นะคะ เราก็เริ่มห่อแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ข้าวยังอยู่อีกตั้งเยอะแยะเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ อันนี้เราห่ออยู่ท้ายทุ่งนะ ห่ออยู่ท้ายทุ่งนะคะ เราจะห่อจนใบตองหมดเลย ตองหมดก็ หยุดไว้ก่อน นึกถึงสมัยก่อนเนาะ นั่งห่อข้าวต้มทั้งวัน เราจะได้เงินมา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นะยุบไปนิดเดียวเอง แต่ก็ต้มประมาณห้าสิบมัดนะมั้ง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ